สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่ง หญ้าที่เฮาปลูกไว้ ได้ 3 สัปดาห์นะครับผม มันสิเป็นจั่งใด มันติดบ่ หรือว่ามันออกมาในรูปแบบใดสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับมื้อนี้ครับ หม่องนี้เป็นหม่องที่เฮาปลูกแบบ หว่าน ท่อนพันธุ์หญ้าแล้วก็ เอาเท้าเฮานี่แหละครับยำยำยำให้มันติดกับขี้ดินนะครับ สังเกตได้ว่าการปลูกแบบนี้ หญ้าสิติดแล้วก็สิหนาตั้งแต่ ที่แรกเลยนะครับ สำหรับการปลูกหญ้าแพงโกล่าปลูกได้หลายรูปแบบ ทั้งแบบ เฮ็ดเป็น หน้าเทือกเฮ็ดเป็นเทือกนะครับเฮ็ดเป็นหน้าตม คือเฮาดำนานี่นะครับ เฮ็ดคือเฮาสิตกกาดำนา แล้วก็หว่านท่อนพันธุ์ แล้วก็หาแนวกดหาไม้หาท่อ PVC ก็ได้นะครับลาก กะ อัตราการติดการ หนาของหญ้าสิดี ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับ อันนี้เฮาปลูกหลายๆแบบให้เบิ่งนะครับ เพราะว่า หญ้าแปลงนี้บ่มีระบบน้ำนะครับ มาปลูกที่แรกนี่บ่มีน้ำแต่ว่าดินมีความซุ่มนะครับเพราะว่าฝนตก หลังจากฝนตกเฮาก็ปลูก โดยการขุดหลุมแล้วก็ถมท่อนพันธุ์นะครับ มื้อต่อมา ฝนตกกระหน่ำลงมาบัดนี้มันเลยมีน้ำโหงอยู่ซื่อนี่พอดีเฮาก็เลย ได้เฮ็ดแปลง เป็นตม เป็นเลนแล้วก็หว่านท่อนพันธุ์ แล้วก็ หว่านท่อนพันธุ์แล้วก็ ใส่เท้าเฮาเนี่ยแหละครับเหยียบเหยียบเหยียบให้มันหญ้าส่วนใดส่วนหนึ่งของหญ้าติดนะครับ ซึ่งผลที่ ออกมา หญ้าติดดีแล้วก็หนาที่ ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับผม ตอนนี้หญ้าตั้งโตได้แล้ว กำลังสร้างเถาเลื่อยนะครับคุ้มพื้นที่ นะครับหญ้าแต่ละหม่องแต่ละบ่อนที่มันติดแล้วมันก็สิสร้างเถาเลื่อยขึ้นมา คุ้มพื้นที่เพื่อที่สิขยาย เลื่อยไปนะครับ ขยายเพื่อคุ้มพื้นที่ต่างๆนี่นะครับหญ้า สังเกตว่าน้ำคอนี่ที่มีหากเลยนะครับ นี่ครับหากขาวๆหน่อยๆนะครับ ต่อไปนี่นะครับ ตรงนี้แหละก็จะเกิดเป็นต้นหญ้าต้นไม้ ขึ้นมา เป็นสาเหตุให้หญ้าแพงโกล่าหนานะครับ แล้วก็ ที่ สามารถคุ้มพื้นที่คุ้มหญ้าอื่นได้ ตั้งแต่ ที่แรกเลยนะครับ นี่คือเป็นข้อดีของ หญ้าแพงโกล่าเป็นคุณสมบัติพิเศษที่เขาเฮ็ดได้นะครับ ถ้าหญ้าตัวอื่น ก็จะเกิดเฉพาะของเจ้าของหรือเกิดเป็นกอ แต่ว่ามาบ่สามารถขยายพันธุ์ด้วยโตของหญ้าเอง ต้องอาศัยเมล็ด บางหญ้าต้องอาศัยเมล็ด บางหญ้าต้องอาศัยท่อนพันธุ์นะครับ แต่ว่าหญ้าแพงโกล่านี่เขาสามารถเลื่อยไป แล้วก็ เกิดใหม่ได้ตะพืชนะครับ นี่นะครับ นี่คือ ส่วนนี้คือ เขาเกิดแล้วก็เขาก็แท่งไหลไปนะครับ นี่ครับ กระหญ้าต้นเดียวท่อนเดียวเนี่ยนะครับ มันสามารถ พัฒนา แล้วก็ขยายพันธุ์ ไปได้เรื่อยๆนะครับ หม่องนี้คือหม่องที่ผม หว่านท่อนพันธุ์แล้วก็เหยียบ อีกหม่องนี้คือหว่านท่อนพันธุ์คือกันนะครับ แต่ว่าเคลียร์ดินถม สังเกตว่าหญ้าก็สิเกิดอยู่แต่ว่าเกิด บางนะครับ เกิดบาง เกิดเป็นย่อมเป็นย่อม แต่ว่าเถาเลื่อยนี่ ก็หลายนะครับ เถาเลื่อยนี่เลื่อยสานกันไปสานกันมาเลย พอดีหลังจากปลูกแล้วนะครับ ฝน ตกมาเกือบซุมื้อนะครับ แถวอำเภอหนองพอก เป็นเหตุก็เลยเฮาก็เลยได้รับ ผลพลอยได้ก็คือหญ้าเฮาที่เฮาปลูกไว้นะครับ ติดนะครับ แปลงนี้เฮาก็ ปลูก หญ้าลูซี่ แล้วก็ไปเอาหญ้ากินนารีมาเสริมนะครับ มาแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกปลูกไว้ เพื่อ เพิ่ม ความหลากหลายในอาหาร หยาบ ของสัตว์เลี้ยงของเฮานะครับ ก็สิมีหญ้า กินนารีมีหญ้าหวาน มีหญ้าแพงโกล่านะครับ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในการ ดูแล แปลงนี้บ่ทันได้มีระบบน้ำที่เป็นกิจลักษณะนะครับ ยังต้องอาศัย น้ำฝนจาก ธรรมชาติ เป็นตัวบำรุงเป็นตัว ซอยนะครับ ในการ เจริญเติบโตของหญ้าแปลงนี้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับถ้ามีระบบน้ำ เราก็สามารถบริหารจัดการมีอาหาร มีหญ้าให้งัวให้สัตว์เลี้ยงเราได้กินตลอดทั้งปีนะครับ ก็ต้องหาทุนหาอิหยังมาพัฒนาต่อไป ตอนนี้เรา อาศัยธรรมชาติเลี้ยงดูไปก่อนนะครับ การปลูกเราก็ต้องเบิ่งว่า ช่วงใด ฝนสิตกนะครับเราก็ได้วางแผนเตรียมพื้นที่เตรียมท่อนพันธุ์มาเราก็ปลูกไว้ ถ้าเกิดเรา วางแผนเราเตรียมการบ่ดี เราสิได้เฮ็ดหลายเทื่อนะครับ หรืออาจจะบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อแต่ว่ามันใช้เวลาในการ เกิด เพราะว่าถ้าเกิดหญ้าบ่ได้รับความชื้นมันก็สิแห้งนะครับ นี่ครับสังเกตหญ้าก่อนนี่นะครับ อันนี้ปลูกแบบขุดหลุมนะครับ หญ้าเกิดอยู่จุดเดียว แต่ว่าเถาเลื่อยเขานะครับ เห็นไหมครับ เถาเลื่อยเขาคุ้มพื้นที่ไปเลย ไหลยาวนะครับนี่คือหญ้าอายุ3 สัปดาห์ นะครับ ผมปลูกวันที่13 14 15 พฤษภาคมมื้อนี้วันที่3 มิถุนายน3 สัปดาห์พอดีนะครับ เห็นไหมครับนี่คือหญ้าแพงโกล่า เขา สามารถเลื่อย คุ้มพื้นที่ไปได้ไกลนะครับ ระยะที่ผม ขุดหลุมนะช่วงนั้นประมาณ30 เซนนะครับ1 ไม้บรรทัด แต่ว่ากับเกิดมาลากยากย้ายนะครับก็เกิดห้าง แต่ว่าเลื่อยนะครับสำหรับการปลูกแบบขุดหลุม นี่ครับ แต่ว่าเถาเลื่อยเขาหลายเพราะว่า หญ้าที่เกิดจากหลุมนะครับในหลุมนี่ครับนี่คือหลุมผมกบแล้วก็ ดินมันก็มากบท่อนพันธุ์อยู่นี่ หญ้าเขาตั้งโตได้เขาก็สร้างเถาเลื่อยเลยนะครับ สร้างเถาเลื่อยไปเลย ก็เลยเอามาฝากพี่น้อง ผู้ สนใจในการปลูกหญ้าผู้กำลัง ศึกษาหาความรู้ผู้ที่อยากรู้ในการปลูกหญ้าว่า มันปลูกแบบใดได้แน่ อันนี้ผมปลูกให้เบิ่งทั้งแบบแห้งแล้วก็แบบเปียกนะครับแบบใส่น้ำหรือและก็บ่ต้องใส่น้ำนะครับแต่ว่าเราต้อง มีการบริหารจัดการมีการคำนวณ ดีๆนะครับช่วงเวลาดีๆ เราจังสิ บ่ต้องเฮ็ดหลายเทื่อนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าหลุมแถวนี้เนี่ย ผมใส่ท่อนพันหลายนะครับ เกิด หนา ทุกหลุมนะครับแล้วก็เลื่อยเลย เลื่อยไปหากันสานกัน เรียกได้ว่าที่กันเลยนะครับ นี่คือจุ่มของท่อนพันธุ์ที่ผมใส่ นี่คือหนา ใส่หลายนะครับผม เพราะว่า ท่อนพันธุ์เฮามี โดยเป็นของเฮาเองเฮาบ่ต้องซื้อหาเขาเจ้านะครับ เฮาก็ สามารถใส่หลายได้นี่ครับ ก็รอติดตามต่อไปนะครับว่า มันสิออกมาในลักษณะใดมันสิได้ตัดตอแรกยามใด วัชพืชที่เกิดขึ้นมานี่ สิหลายสินั่นส่ำใดระหว่างหญ้าปลูกกับหญ้าธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวสิ นำเสนอแล้วก็ รายงานความก้าวหน้าของหญ้าแปลงนี้ต่อไปนะครับ มื้อนี้ ก็ขอสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม สวัสดีครับ